คุณพ่อกับคุณแม่พาไปตลาดนะจ๊ะเด้อ ฝนกำลังจะตก <laughs> เรามีรถเปิดประทุนนะคะ เรามีรถเปิดประทุนค่ะซาเล้ง รถเปิดประทุนนะคะ ไม่ใช่ <laughs> ซาเล้งค่ะ ทางไปนาค่ะ ทางไปนา บรรยากาศดีมากเลยเด้อค่ะ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกหนาวๆด้วยจ้ะ บรรยากาศบ้านเรา
โอ้เกลือเนี่ยโอ้ยน้ำหนัก
โอ้ยว่าเฮ็ดหน้าหมองแล้ว
<laughs> บรรยากาศทุ่งนาจ้ะไฟฟ้ามาหอดแล้วเด้อจ้ะไฟฟ้ามาหอดแล้ว อันนี้สางแซงจ้ะ สางแซง มีน้ำที่เคยมาแก่รับจ้างแต่น้อยๆจ้ะ
จากโคราช
เดี๋ยวนี้สร้างเป็นสร้างโบราณแล้วจ้ะเนาะ ไฟฟ้าก็ฮอดแล้ว โอ้บรรยากาศหนาวก็เลยเอาแขนยาวมาหน่อย บรรยากาศหนาว บรรยากาศเขาเจ้าก็เลี้ยงงัวจ้ะ เขาเจ้าก็พากันออกมาอยู่หน้าเบิดแล้วเด้ ไฟฟ้าฮอดแล้วเนาะจ้ะ ไฟฟ้าฮอดแล้ว
ปลาก็
เขาจะไปตลาดแต่ห้องลัด เขาลัดทางไปหน้าห้อง <laughs> ไปตลาดไปเติมแก๊สกับซื้อน้ำมันมาจ้ะเนาะ นี่จ้ะฮอ หน้าเฮาก็ฮอดแล้วเด้จ้ะหน้าเฮาก็ฮอดแล้ว นี่จ้ะ อันนี้ก็ไร่อ้อยของเฮาเนาะจ้ะเนาะไร่อ้อยของเฮา2 ไร่อยู่ อนาคตเดี๋ยวคันมีเงินก็สิมาเฮ็ดบ้านหลังน้อยๆอยู่เนาะจ้ะเนาะนี่ อนาคตคันมีเงินนะจ๊ะคันบ่มีก็แล้วไป <laughs> คันมีเงินก็สิมาเฮ็ดเถียงนาน้อย คันบ่มีก็แล้วไปก็ปลูกอ้อยไป <laughs> จ้ะ อันนี้ทางไปหน้าเฮา เฮาขี่รถเปิดประทุนหมดเด้ <laughs> นี่เฮาขี่รถเปิดประทุนคุณพ่อขับนะจ๊ะ คุณพ่อขับคุณแม่ซ้อนท้าย อันนี้ก็ถังแก๊สนะจ๊ะถังแก๊สถังน้ำมัน เราขี่รถเปิดประทุนนี้
คนก็นั่งไปไป
อ่า จ้ะ อันนั้นก็เถียงนาที่คุณพ่ออยู่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ตะกี้หมองนี้คุณพ่อเลี้ยงควาย <laughs> อันนี้ทุ่งนาของเราคุณพ่อจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าว่าซั่นว่าคุณพ่อจะไปตลาด นี่จ้ะ
ไว้ไม่เป็นราคาพ่อเลยขาย
นี่จ้ะ
ขายถูกถูกขายขาดทุนไปเลย
ควายไม่เป็นราคา <laughs> ขายขาดทุน <laughs> พ่อว่าขายขาดทุนเลยว่าขายควาย ตะกี้อันเอาหญ้าเนาะจ้ะเนาะบัดนี้คันเฮาบ่มีควายเฮาก็สิปลูกอ้อยปลูกมันจ้ะหม้องนี้ ควายบ่เป็นราคาเทิง ขายขาดทุนไปเทิงขาเพิ่นบ่ดีนำจ้ะ ยามนั่นขาเพิ่นบ่ดีนำนะจ้ะ จ้ะ มานาเรามานา
แม่ก็สิกิจการเผาถ่านอยู่
กิจการพาณิชย์แม่เตาถ่าน
เออเออ
กิจการเผาถ่าน จ้ะ
1,400
นี่จ้ะ
นี่ล่ะ
คุณพ่อจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยๆนะคะ
บักอันนี้มันเป็นเพี้ยเลยนี่ก่อนแม่เหลียวเบิ่ง
แม่เตาถ่านแม่สร้าง1,400ว่าติ
เออ
นี่เลยคุณพ่อจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ
ที่เพิ่นเฮ็ดให้
พ่อจะไปตลาดคุณพ่ออยากอายคนพะนะเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นไปตลาดเพิ่นอยากอายคน
แก่ได้เป็นหน่วยอยู่แล้วตัวนี้นะทำให้
จ้ะ
อยู่นี่
เมื่อก่อนเก็บกินแซ่บอยู่
อืมแซ่บอยู่
เอานี่ดิแม่ละมันเฮาปลูกบ่ได้จ้ะนี่นี่ละมัน
บ่มันเก่าแล้ว
อ๋ออันนี้ละมันเก่าแล้ว
ลูกมันเดี๋ยวหมู่ปลูกมันงามหมดแล้ว
อ๋อ เนี่ยค่ะ เสื้อหนาวแล้วจ้ะอากาศหนาวก่อนลืมใส่เสื้อแขนยาว จ้าบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาเดี๋ยวลงจากรถก่อนนะคะ อึ๊บ นี่จ้ะ แม่บอกว่าให้ไปเฮ็ดอยู่สองไร่พูนว่าซั่นว่าคันเฮ็ดเรือน <laughs> แต่กี้คันว่าสิไปเฮ็ดจากนาพู้นมันพื้นที่มันน้อยหลายโพดคันเฮาสิเลี้ยงควายจั่งซี้นะจ้ะ เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดนี่เพิ่นว่าแม่มองว่างๆนี่เฮา3ไร่ติแม่นี่ นี่จ้ะ มองว่างๆนี่3ไร่เนาะจ้ะ คันเฮาอันเซาเลี้ยงควายแล้วเฮาก็สิปลูกอ้อยปลูกมันเนี่ยจ้ะนี่จ้ะหม้องนี้ก็ให้ควายนอนนี่จ้ะที่แต่กี้ให้ควายนอน ควายนอน ลมวีวีเนาะจ้ะเนาะ ปั๊มน้ำเฮา ขุดแล้วก็เฮ็ดแท่งนี่ก็เบิดหลายอยู่เด้อจ้ะ จ้ะคันฝนตกนี่ล่ะสิปลูกมัน นี่จ้ะ อ้อมแอมนี่ล่ะจ้ะเพิ่นอ้อมไว้ให้ควายเพิ่น ไปต่อไปต่อ ไปเบิ่งไอ้ตีไถไร่ต่อเนาะจ้ะ นี่เด้รถเปิดประทุนเฮานี่ รถเปิดประทุนเราตั้งแต่ก่อนเรียนพุ่นนี่จ้ะ รถคันนี้ตั้งแต่สมัยก่อนเรียนม.2พุ่น ทนทานเนาะจ้ะเนาะรถแหม ตั้งแต่ก่อนเรียนม.2จนว่าจบ จนได้ไปต่างประเทศ11ปีนะ จ้าเฮาจะไปตลาดเด้อบัดเฮาไปทางลัดตลาด <laughs> ขี่ซาเล้งนะจ๊ะ
เออมาเก็บ
นี่ค่ะกำลังไปทุ่งนา กำลังไปตลาด <laughs> ทางไปตลาดเฮาจะเฮาลัดธงไปเนาะจ้ะ เฮาลัดธงไปไปฮอดตลาดคือเก่า เฮาลัดธงไปเฮาลัดธงไป ให้เขา <laughs> ใส่เขาจักหน่อยได้เหรอพ่อ
หลายจุดนี้
อยู่หันเอาเสาไม้ มึงบอกมันบ่หมู่บ้าน